พระพุทธเจ้าชนะมาร จากบทสวดพาหุงบทที่เจ็ด อิทธิฤทธิเผด็จนันโทปนันทนาคราช นันโทปนันทพุชคัง วิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีโปรดให้พระโมคคัลลานะเถระพุทธชิโนรสนิรมิตกายเป็นนาคราชไปทรมานพญานาคราชชื่อนันโทปนันทะผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีอันให้อุปเทแห่งฤทธิ์แก่พระเถระ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นันโทปนันทนาคราชเป็นพญานาคมีกำลังมีฤทธิ์มากได้เห็นพระพุทธองค์และพระสาวกเสด็จผ่านวิมานของตนไปยังเทวโลกก็เกิดโทสะว่าพระสมณะทั้งหลายเหาะข้ามศีรษะตนจึงได้แสดงฤทธิเดชอย่างมากมาย พระพุทธองค์ทรงมอบหมายให้พระอัครสาวกผู้มีฤทธิ์มากคือพระโมคคัลลานะเถระไปทำการทรมานพญานาคด้วยฤทธิ์จนมีชัยชนะ ด้วยพระองค์ทรงอย่างรู้ด้วยพระญาณว่าพญานาคมีอุปนิสัยบรรลุธรรม ในสมัยหนึ่งอนาถบิณฑิกะคหบดีฟังพระธรรมเทศนาแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลนิมนต์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวันพรุ่งนี้ขอพระองค์พร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูปทรงรับภิกษาในเรือนของข้าพระองค์เถิดแล้วก็กลับไป พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้วทรงใช้เวลากลางวันของวันนั้นอีกทั้งส่วนราตรีกาลให้ล่วงไปด้วยพุทธกิจอื่นๆแล้วถึงใกล้รุ่งจึงทรงตรวจดูหมื่นโลกธาตุในครั้งนั้นนันโทปนันทนาคราชราชาสู่ครองจักษุในทางแห่งพระญาณของพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงคำนึกดูว่า นาคราชผู้นี้มาสู่ครองในทางแห่งญาณของเรา ด้วยอุปนิสัยของเขามีอยู่หรือนาค ก็ทรงเห็นว่านาคราชนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เลื่อมใสในพระไตรรัตน์จึงทรงรำพึงต่อไปว่าใครเล่าหนอจะพึงเปลื้องนาคราชนี้จากมิจฉาทิฏฐิได้ก็ทรงเห็นพระมหาโมคคัลลานะเถระต่อจากนั้นครั้นราตรีรุ่งสว่างทรงชำระพระกายแล้วจึงตรัสเรียกท่านอานนท์ว่า อานนท์เธอจงบอกแก่ภิกษุห้าร้อยรูปว่า ตถาคตจะไปจาริกในเทวโลก พอดีวันนั้นพวกนาคราชได้จัดแต่งที่กินเลี้ยงสำหรับนันโทปนันทนาคราช นาคราชนั้นมีเศวตฉัตรทิพย์กั้น มีเหล่าระบำสามพวก และนาคบริษัทแวดล้อม นั่งชิมข้าวน้ำต่างๆที่เขาจัดลงในภาชนะทิพย์ทั้งหมด ทั้งหลายอยู่บนรัตนบัลลังก์ทิพย์บรรยากาศเบิกบานใจ ในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำอย่างที่นาคราชมองเห็นเสด็จมุ่งไปดาวดึงส์เทวโลกพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป ผ่านไปทางเบื้องบนเพดานของนาคราชนั้นทีเดียว ก็แลสมัยนั้นความเห็นชั่วเช่นนี้เกิดขึ้นแก่นันโทปนันทนาคราชว่า ชิชะพวกสมณะหัวโล้นนี่เข้าเข้าออกออกพบดาวดึงส์ของพวกเทวดาโดยทำอำนาจเหนือพวกเราทุกทีไป ที่นี่ข้าจะต้องไม่ให้สมณะพวกนี้โปรยละอองตีนลงบนหัวของเราได้อีกต่อไปละ ว่าแล้วก็ลุกจากบัลลังก์ไปยังเชิงเขาสิเนรุละอัตภาพนั้นแล้วเนรมิตกายเป็นนาคใหญ่พิลึกพันโอบเขาสิเนรุสูง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ด้วยขนดเจ็ดรอบทำดังพานขึ้นเบื้องบนเขาสิเนรุแล้วกุมเอาภพดาวดึงส์ไว้ด้วยพังพานอันคว่ำลง ถึงกับมองไม่เห็นภพดาวดึงส์ ในครั้งนั้นท่านลัทธปาละภิกขุเห็นผิดปกติจึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในกาลก่อนข้าพระองค์ยืนณที่ตรงนี้ย่อมมองเห็นเขาสิเนรุเห็นบริษัทเขาที่ล้อมรอบเขาสิเนรุเห็นภพดาวดึงส์เห็นปราสาทไผ่ชยนต์เห็นธงบนยอดปราสาทไผ่ชยนต์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยบัดเดี๋ยวนี้ข้าพระองค์มองไม่เห็นเขาสิเนรุไม่เห็นธงบนยอดปราสาทไผ่ชยนต์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกว่า ดูก่อนรัฐปาละ นี่คือนาคราชชื่อนันโทปนันทะขัดเคืองท่านทั้งหลายพันโอบเขาสิเนรุด้วยขนดถึงเจ็ดรอบแล้วบังข้างบนเสียด้วยพังพานจึงทำให้มืดอยู่ ท่านรัฐปาละภิกขุกราบทูลอาสาว่าจะทรมานนาคราชนั้นแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาต ลำดับนั้นภิกษุทั้งปวงเช่นท่านภัททิยะท่านราหุลเป็นต้นลุกขึ้นทูลอาสาโดยลำดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็หาทรงอนุญาตไม่ ในที่สุดพระมหาโมคคัลลานะเถระกราบทูลอาสาว่าข้าพระองค์ขอทรมานเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงอนุญาตว่า ทรมานเถิดโมคคัลลานะ พระเถระก็ละอัตภาพอย่างมนุษย์เสียแล้วเนรมิตเป็นเพศนาคราชขนาดใหญ่กว่านันโทปนันทะนาคราชสองเท่าพันโอบนันโทปนันทะไว้ด้วยขนดถึงสิบสี่รอบตั้งพังพานของตนไว้เหนือพังพานนันโทปนันทะ แล้วบีบรัดเข้ากับเขาสิเนรุ นาคราชจึงได้หวนควันขึ้นหมายรมพระเถระ ฝ่ายพระเถระจึงว่ามิใช่ควันจะมีอยู่แต่ในร่างกายของเจ้าผู้เดียวของข้าก็มีเหมือนกัน แล้วนาคราชพระเถระก็บังหวนควันขึ้นควันของนาคราชไม่สามารถทำอะไรพระเถระได้แต่ควันของพระเถระนั้นมีผลแก่นาคราชเป็นอย่างยิ่ง ลำดับนั้นนาคราชบันดลไฟขึ้นลนพระเถระ ฝ่ายพระเถระจึงว่า มิใช่ไฟจะมีอยู่แต่ในร่างกายของเจ้าผู้เดียวของข้าก็มีเหมือนกัน แล้วบันดลไฟขึ้นบ้าง ไฟของนาคราชไม่สามารถที่จะทำพระเถระให้ลำบากได้แต่ไฟของพระเถระทำนาคราชนั้นให้ลำบาก นาคราชก็ได้คิดว่าคนผู้นี้บีบรัดเราเข้ากับเขาสิเนรุไว้แล้วทั้งบังหวนควันไฟขึ้นทั้งบันดลไฟทำเอาเราให้ลำบาก เพราะพระเถระแสดงฤทธิ์ที่เหนือกว่านาคราชมากยิ่งนัก นาคราชจึงคิดแซงพูดจาโดยดีให้ตายใจโดยแซงถามขึ้นว่า พ่อคุณท่านเป็นใคร พระเถระก็เลยตอบออกมาว่าเราคือโมคคัลลานะอย่างไรละนันทะ นาคราชก็ถามว่าท่านเป็นสมณะเหตุใดจึงมาทำร้ายเรา พระเถระตอบว่า เราทรมานท่านเพื่อให้ท่านละมิจฉาทิฏฐิให้รู้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รู้คุณบิดามารดาตัวท่านนั้นไม่สมควรจะมาสำแดงความโกรธต่อพระพุทธองค์เพราะต่อให้ละอองพระบาทของพระพุทธองค์จะตกลงต้องศีรษะท่านก็เป็นมงคลหาอัปมงคลไม่ นาคราชจึงลวงว่า พระคุณท่านเจ้าข้า ขอพระคุณท่านโปรดดำรงความเป็นภิกษุตามเดิมเถิด พระเถระก็ได้ละอัตภาพนาคนั้นเสียแล้วเนรมิตเป็นอัตภาพอันละเอียดเข้าทางช่องหูขวาของนาคราชนั้นแล้วออกทางช่องหูซ้ายเข้าทางช่องหูซ้ายออกทางช่องหูขวา โดยในเดียวกันนั้นก็เข้าทางช่องจมูกขวาออกทางช่องจมูกซ้ายเข้าทางช่องจมูกซ้ายออกทางช่องจมูกขวา พอนาคราชอ้าปากขึ้นพระเถระก็เข้าทางปากเดินจงกรมไปทางตะวันออกและทางตะวันตกอยู่ภายในท้องของนาคราช พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนว่าโมคคัลลานะจงใส่ใจไว้นะว่านาคนั้นมีฤทธิ์มาก พระเถระที่อยู่ในท้องนาคก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อิทธิบาทสี่ข้าพระองค์ได้เจริญทำให้มากทำให้เป็นดุจยานที่เทียมแล้วทำให้เป็นดุจของใช้ที่จัดเตรียมไว้เฝ้าตั้งไว้มิให้เสื่อมช่ำชองทำได้ทันที ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอย่าว่าแต่นันโทปนันทะผู้เดียวเลยข้าพระองค์จะพึงทรมานนาคราชเช่นนันโทปนันทะนี้ตั้งร้อยตั้งพันตั้งแสนก็ได้ฝ่ายนาคราชคิดแค้นว่าเมื่อเข้าไปไม่ทันเห็นก็ช่างเถิดเวลาออกมาทีนี้ล่ะข้าจะต้องยัดแกเข้าซอกเขี้ยวขบกินเสียจงได้ จึงแซงพูดอ้อนวอนว่านิมนต์ออกมาเถิดเจ้าข้าโปรดอย่าเดินไปมาอยู่ในท้องทำข้าพเจ้าให้ลำบากเลย พระเถระก็ออกมายืนอยู่ข้างนอกนาคราชพอเห็นว่านี่คือท่านพระเถระก็ปล่อยลมนาสวาทคือพ่นลมออกมาทางจมูกอย่างแรงลมนี้แม้โดนต้นไม้ใหญ่ก็หักโค่นแต่พระเถระเข้าจตุตถฌานได้ทันทีลมนั้นไม่อาจทำแม้แต่เส้นขนของท่านให้ไหวติงในว่าภิกษุนอกนั้นพึงอาจทำปาฏิหาริย์ทุกอย่างตั้งแต่ต้นมาได้แต่ถึงฐานะกรณีปล่อยลมหน้าสวัสดนี้เข้าจักไม่อาจเข้าสมาบัติเป็นขิปปนิสันติคือเข้าได้ฉับพลันอย่างนั้น เพราะเหตุนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่ทรงอนุญาตการทรมานนาคราชแก่ภิกษุเหล่านั้น นาคราชคิดท้อใจว่าเราไม่อาจทำแม้แต่เส้นขนขององค์สมณะผู้นี้ให้ไหวได้ด้วยลมหน้าสวาทสมณะนี้นี่มีฤทธิ์มากนะ เมื่อนาคราชเห็นว่าตนสู้ไม่ได้ก็กลัวจะหนีไป พระเถระจึงละอัตภาพนั้นแปลงเป็นรูปครุฑแสดงสุบรรณวาตะคือลมปีกครุฑคือกระพือปีกทำให้เกิดลมขึ้นอย่างแรงติดตามนาคราชนาคราชนั้นแปลงเป็นสัตว์น้อยบ้างใหญ่บ้างเพื่อหนีแต่ก็หนีไม่พ้น เมื่อนาคราชนั้นเห็นว่าตนหนีไม่พ้นแล้วจึงละอัตภาพนั้นเสียแล้วจำแลงแปลงเพศเป็นมานพ กล่าวขึ้นว่า พระคุณเจ้าข้าข้าพเจ้าขอถึงท่านเป็นที่พึ่ง พลางกราบเท้าพระเถระ พระเถระนั้นเห็นนาคหมดพยศจึงกล่าวว่า นันทะเราเป็นพระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา เพราะฉะนั้นเจ้าจงไปยังสำนักของพระองค์และถึงพระองค์เป็นที่พึ่งสูงสุดเถิด พระมหาโมคคัลลานะทรมานนาคราชทำให้หมดพิษแล้วก็พาไปสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า นาคราชบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอถึงพระองค์เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นพาลมิได้รู้จักบาปบุญคุณโทษขอพระองค์ได้โปรดอโหสิแก่กรรมที่ข้าพเจ้าทำพลั้งพลาด บัดนี้ข้าพเจ้าขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไปจนตราบชีวิตหาไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสประทานพรว่า สุขีโหหินาคราช จงเป็นสุขเถิดนาคราช แล้วมีภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จไปสู่นิเวศของอนาถบิณฑิกะคหบดี อนาถบิณฑิกะคหบดีกราบทูลถามว่า ไฉนจึงได้เสด็จมาถึงจนสายพระเจ้าข้า ก็ทรงตรัสเล่าว่าโมคคัลลานะกับนันโทปนันทนาคราชเกิดสงครามกันขึ้น แล้วกราบทูลว่าใครชนะใครแพ้พระเจ้าข้าพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าโมคคัลลานะชนะนันโทปนันทะแพ้ อนาถปิณฑิกะทราบดังนั้นแล้วจึงกราบทูลนิมนต์ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์และพระสาวกตลอดเจ็ดวันเพื่อเป็นการถวายมหาสักการะแก่ภิกษุห้าร้อยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข